ต่อไปเป็นการวิ่งว่าวนะครับเด้อซักว่าวภาคภาคอีสานครับโดยเด็กน้อยอยู่สองคนครับ ซื้อไว้ที่ไหนกับบีม
ปีบครับปีบครับ
ปีบครับ อ่าโดยปีบเป็นคนแลนครับเอาละครับไม่ต้องม้วนไรโอเคนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวที่บอกอ่าสัญญาณในการแลนนะครับ อ่านี่เอิญมาว่านะครับอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะนับสัญญาณนับสัญญาณเดี๋ยวพึ่ง อ่า
จุฬาครับจุฬา
มาจุฬาครับโอโอเคครับพิกัดพ่อไป นะครับอ่าผู้ชมรุ่นนะครับว่าสิคักนี่อากาศอ่าเดี๋ยวครับจะพึ่งจะพึ่งแล้วนะครับเด้อ
มันจะ
ฟังสัญญาณฮะ
มันจะติดลมครับจะคืนให้ผู้แล้ว
บอกเกี่ยวครับบอกเกี่ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินับเองสินับเอง
เอาแห้งครับ
เอาละครับเอาหนึ่งสองสามเอาแล้วครับโอ้โห เอาละครับโอ้โห สวยงามสวยงามนี่นะครับวิ่งว่าวครับ <laughs> โอ้ อันนี้คือคือท่าสาบช่วย อะไรครับคืนครับวันนี้ดิเนี่ยโอ้ลีลาได้ครับลีลาได้สวยงามเสมอนี่ครับว่าวครับ ทางภาคอีสานครับโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดโอ้ อะไรครับโอ้โห เป็นสูงครับนี่ครับสุดยอด เป็นการ อ่าละเล่นของนี่ครับ วัฒนธรรมของ อ่าคนไทยของเราครับ โอ้คุณแล้วครับวันที่นี้ไม่อยู่จริงๆนะครับวันที่นี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอเคครับขอบคุณนะครับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับโอ้โหเอาไอ้เพื่อนเพื่อนอีกนิดนึง เรียกว่าบ่าวจุฬาได้ครับเด้อไปไกลแล้วครับโอ้น้องแล้วนะครับแล้วครับ มือหลังที่ไทยทำเต็มคลิปนะครับเด้อสิเอาว่าว อ่าลูกแอ่ให้มาเบิ่งน้ำพูนแหละครับเป็นไงครับโอ้สุดยอดสุดยอดวิ่งว่าวครับหรือว่าเราชักว่าวจริงๆนะครับเนี่ย ไปถึงโน่น